สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง AIP Channel สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพของสัตว์นะคะ และการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศค่ะสำหรับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลอาจจะเป็นในส่วนของหน้าร้อนนะคะ ไปหน้าฝนนะคะ หน้าฝนไปหน้าหนาวหรือหน้าหนาวนะคะ เปลี่ยนมาร้อนอีกทีนึงซึ่งสำหรับในประเทศไทยเนี่ยสภาวะอากาศก็ค่อนข้างที่จะมีความแปรปรวน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างในหน้าหนาวนะคะ ก็จะมีอากาศหนาวนะคะ ตอนกลางคืน สลับกับอากาศร้อนมากๆนะคะ ในตอนกลางวัน แล้วบางทีเนี่ยก็มีฝนตกปะปายด้วย เพราะฉะนั้นในส่วนของอากาศที่มันแปรปรวนแบบนี้นะคะ ก็จะส่งผลทำให้สัตว์เนี่ยมีความเครียดนะคะ ซึ่งความเครียดนั้นเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ภูมิต้านทานโรคของตัวสัตว์เนี่ยต่ำลงเพราะฉะนั้นการเลี้ยงสัตว์นะคะในสภาวะแบบนี้ สิ่งที่เราไม่ควรจะละเลยเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการเสริมสร้างนะคะ หรือส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพและภูมิต้านทานโรคของสัตว์ เพราะว่าการที่สัตว์ของเราเนี่ยมีภูมิต้านทานโรคที่ดีนะคะ โอกาสการเกิดโรคต่างๆเนี่ยก็จะลดน้อยลงค่ะ โดยในส่วนของสินค้านะคะที่เราจะแนะนำในวันนี้ก็คือสินค้าที่มีชื่อว่า รูเมนยีสต์ นั่นเองค่ะ โดยสำหรับ รูเมนยีสต์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศบราซิลนะคะสำหรับส่วนประกอบของเขาเนี่ยก็จะเป็นยีสต์สกัดเข้มข้น 100% นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวของเบต้ากลูแคน โดยส่วนสำคัญของตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยตัวเขาจะมีสรรพคุณในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคของสัตว์ซึ่งจากงานวิจัยนะคะที่หลากหลายงานวิจัยเนี่ยเขาจะชี้ชัดให้เห็นว่าในส่วนของเบต้ากลูแคนที่สกัดจากตัวของยีสต์เนี่ยตัวเขาเนี่ยจะมีในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคที่สูงกว่าเบต้ากลูแคนจากแหล่งอื่นๆ แหล่งอื่นๆที่นี้หมายถึงตัวไหนบ้างก็คือจะมีในส่วนของเบต้ากลูแคนจากธัญพืชนะคะจากผนังเซลล์ของแบคทีเรียหรือเชื้อราค่ะ และนอกจากนี้นะคะเราก็ยังเคยทำการทดลองรูเมนยีสต์นะคะในวัวนมนะคะ โดยการใช้เนี่ยเราก็จะทำการทดลองเสริมรูเมนยีสต์นะคะในปริมาณ 14 กรัมต่อตัวต่อวัน ในวัวที่กำลังรีดนมนะคะเป็นระยะเวลาประมาณ 2 เดือนด้วยกัน ซึ่งจากการใช้งานนะคะหรือการเสริมรูเมนยีสต์เนี่ยเราพบว่าตัวรูเมนยีสต์เนี่ยสามารถที่จะลดนะคะอัตราการเกิดโรคเต้านมอักเสบในฟาร์มได้มากกว่า 50% ค่ะและสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือมีคำถามเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์รูเมนยีสต์นะคะ ก็สามารถที่จะทักเราเข้ามานะคะ ถามคำถามนะคะ ได้ทั้งในส่วนของ LINE Official นะคะ ในส่วนของ Facebook นะคะ หรือจะพิมพ์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ